จ่าย supply นะครับตอนนี้เลย กินกระแสแค่สิบสองมิลลิแอมป์นะครับ แต่ไม่มีไฟติดเลย เมื่อเมื่อไฟมาถึงตำแหน่งตรงนี้สิบสองแล้วนะครับก็ต้องมีไฟออกมานะครับ ขาเข้าสิบสองโวลต์ออกมา สามจุดสี่ นะครับนี่ครับ อ่ารอบอยู่ที่ สามพัน นะครับ ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเราซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ปีศูนย์ห้ากันนะครับด้วยอาการ ไม่ติดเลยนะครับคุณพี่บอกอา อาการคือ ไม่ติดเลยนะครับเปิดสวิตช์กุญแจก็ไม่ติดเลยติดแต่ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับอย่างอื่นไม่ติดเลยนะครับเป็นของคุณพี่ตั้ม คุณพี่ตั้มอ่า อ่าส่งมาจากอำเภอเมืองนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันว่าอาการเมื่อจ่าย supply แล้วประมาณไหนเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ คุณพี่ตั้มครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันผมจ่าย supply นะครับผมต่อ wiring เข้าไปแล้ว จ่าย supply นะครับตอนนี้เลย กินกระแสแค่สิบสองมิลลิแอมป์นะครับ แต่ไม่มีไฟติดเลยคุณพี่บอกถ้าต่อที่รถเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดอยู่นะครับแต่ไฟอื่นไม่ติดคือสันนิษฐานว่าถ้ามีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดอยู่เนี่ยคือฟิวส์ของเรือนไมล์ไม่ขาดนะครับบางคันรุ่นนี้ฟิวส์เรือนไมล์ขาดก็ไม่ติดเลยนะครับแต่ให้เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลองดูก่อนนะครับว่าไฟติดไหมแต่ถ้าติดขึ้นมาก็แสดงว่า ไฟไม่ขาดนะครับแต่ถ้าไม่ติดเลยคือฟิวส์ขาดนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวเราไป แกะกันเลยครับไปถอดกันดูว่ามีอะไรเสียไหมยังไงนะครับไปดูกันครับคุณพี่ตั้มและท่านผู้ชม คุณพี่ตั้มครับผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นก่อนที่ผมจะซ่อมนะครับ เมนบอร์ดของเรือนไมล์อันนี้มีรอยซ่อมมาแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ บัดกรีโยกไดโอดกลับมาด้านนี้เลยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็ อย่างอื่นก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับก็เห็นโยกไดโอด น่าจะเห็นว่าไฟหายนะครับ อ่ เดี๋ยวเบื้องต้นอันนี้ผมจะไล่ไฟก่อนนะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องหาไฟห้าโวลต์นะครับ เปิดสวิตช์นะครับจ่ายไฟมาผมจะวัดจากแหล่งจ่ายนะครับ ไล่จากแหล่งจ่ายก็มาจากตำแหน่งตรงนี้ นะครับ ไล่จากแหล่งจ่ายสิบสองวิ่งเข้านี่มาออก ตรงนี้นะครับวิ่งมานี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามา นี่ครับสิบสองโวลต์อย่างนี้นะครับโอเคทีนี้เราก็มาวัดที่ ไอ ซี เลยนะครับรุ่นนี้จะยากหน่อยผมบอกก่อนเลยครับยากนิด อ่ะ เมื่อเมื่อไฟมาถึงตำแหน่งตรงนี้สิบสองแล้วนะครับก็ต้องมีไฟออกมานะครับ อ่าขาเข้าสิบสองโวลต์ออกมา สามจุดสี่ นะครับ สามจุดสี่ โวลต์ อ่าไฟหายไปนะครับ ไฟตำแหน่งตรงนี้หายไปนะครับเขาก็เลยซ่อมกันตำแหน่งตรงนี้อยู่นะครับ เจ้าเก่าเขาก็ซ่อมตรงนี้อยู่นะครับ ว่าทำไมมันถึงได้หายไปโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ไฟตำแหน่งตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่ามีปัญหาที่ ไอ ซี หรืออ่าพวกนี้ครับ layer อะไรนะครับไฟทำไมถึงได้หายไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปไล่ไฟกันนะครับแล้วมาดูกันว่าหลังการซ่อมจะใช้งานได้ไหมครับคุณพี่ตั้มไปไล่กันครับไปตามกัน คุณพี่ตั้มครับผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับมาดูกัน อ่า ผมต่อ wiring เข้าไปแล้วนะครับจ่ายไฟเลย เปิดสวิตช์นะครับนี่กระแสมา คือกระแสมาปกติเลยนะครับเพราะว่าใส่ที่ได้รู้ว่าปกติคือผมได้เก็บกระแสไฟไว้นะครับ ทีนี้อาเข็มเนี่ยเขาจะรุ่นตรงนี้ไม่กวาดหรอกครับเดี๋ยวเราจะประกอบและ adjust กันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะดูว่า มันติดจริงไหมนะครับมีไฟดวงไฟติดขึ้นมาดวงเดียวรุ่นนี้เป็นปกตินะครับเพราะว่าผมจ่ายเข้าไปแค่ แค่จ่าย wiring จ่ายเพื่อ test กันนะครับแต่จะให้เป็น wiring เต็มก็ต้องไปต่อในรถกันนะครับเปิดสวิตช์นะครับนี่ตัวเลขมาแล้วนะครับ อ่ะจะดูว่า ผมจะเข้าโหมด test เลยนะครับ กด อ่ะแชร์ไว้ ครับ นี่ครับเห็นไหมครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคนะครับอันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้เป็นโหมด test ของเขานะครับไฟพวกนี้จะติดก็ต่อเมื่อ เราสั่งจ่าย wiring เข้าไปครบนะครับเสียบ wiring เข้าไปครบ โอเคนะครับอันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ประกอบกันแล้วก็ adjust เข็มนะครับแล้วก็ test เข้าโหมด test เข็มทุกเข็มว่าใช้งานได้ปกติไหมนะครับโอเคไปประกอบกันครับผม คุณพี่ตั้มครับวันนี้ผม adjust เข็มให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับเปิดสวิตช์นะครับ อ่ามีเลขสะสมมองไม่ค่อยชัดนะครับเลขสะสมอยู่ที่สามแสนสองอ่ะขอโทษครับ อ่ะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆมันมืดนะครับ สามแสนสอง สามแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ อ่า trip A ได้นะครับ trip B ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าโหมด test ดูเข็มกันนะครับ ปัญหาก็คือรุ่นนี้จะ adjust เข็มยากนะครับถ้าเราไม่ได้ mark เอาไว้นะครับผมบอกได้เลยว่ายากมากบางท่านนี่ จบเลยนะครับถ้าไม่ได้ไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับดูกันนะครับผมจะเข้าโหมด test นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับ อ่ารอบอยู่ที่ สามพัน นะครับ ความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ ความร้อนครึ่งหนึ่งน้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับตัวเลขวิ่งครบนะครับใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่ ตั้มนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ตั้มที่ไว้วางใจ นำเรือนไมล์มาให้เราดูแลกันนะครับและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นยินดีนะครับให้คำปรึกษา และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ